สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของไมโครโฟน Synco g1 เป็นไมค์ wireless ขนาดเล็กคุณภาพสูง ความถี่ใช้งานอยู่ที่ สองจุดสี่ GHz ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้าตัว Synco g1 ตัวนี้จะมีอยู่ สอง ชุดด้วยกัน ก็คือชุด เอ วัน นะฮะ เอ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นตัวรับตัวส่งอย่างละตัวกับชุดที่ชื่อว่า เอ ทู หรือ เอ สอง มีไมค์สองตัว หนึ่ง ตัวรับก็เอาไว้สำหรับงานที่มีพิธีกรพูด สอง คน ตัวไมค์เขาทำงานด้วยระบบ Wireless ก็คือใช้คลื่นวิทยุในการส่งสัญญาณที่ความถี่ สองจุดสี่ GHz ระยะทางในการส่งสัญญาณไกลสุดตามที่สเปคเขาเคลมเอาไว้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ เมตร แต่เท่าที่พี่ใหญ่ได้ทดสอบแล้วเนี่ยนะครับ ระยะทางสักประมาณ สี่สิบ เมตรกำลังดีเกินกว่านี้อาจจะมีเรื่องของปัญหาสัญญาณกระตุกบ้างหรือว่าเสียงขาดขาดหายหายบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สี่สิบ เมตร ก็เรียกว่าเกินพอสำหรับการใช้งานแล้ว ตัวไมค์ของเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กมากนะฮะ น้ำหนักของตัวไมค์จะอยู่แค่ สามสิบห้า กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งเนี่ยด้านหลังเขาจะมีคลิปสำหรับการหนีบปกเสื้อหรือหนีบเข็มขัดนะฮะ หรือตัวคลิปตัวนี้จะเอาไปเสียบ hot shoe ก็ได้เอาไว้เวลาที่เราจะติดไมค์เข้ากับตัวกล้องนะฮะ มาดูที่ตัวรับกันก่อน ตัวรับเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่า receiver นะฮะ ตัวนี้เองเนี่ยด้านบนของเขาก็จะมีช่องสำหรับการเสียบหูฟังนะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล แล้วก็มีช่อง audio out หรือว่าช่องเอาสัญญาณออกไปต่อกับกล้องหรืออุปกรณ์ที่เราต้องการจะบันทึกเสียง ส่วนด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ มีปุ่มปิดเปิด ส่วนอีกด้านเขาก็จะมีช่องสำหรับการรีเซ็ตตัวไมค์นะฮะ มีปุ่มสำหรับการปรับไมค์ gain แล้วก็ปุ่ม pair ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีไฟเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่ สอง ดวง ก็คือเป็นไฟโชว์สถานะการ pair กับโชว์ power นะฮะ ตัว power เนี่ยก็จะเอาไว้โชว์ตอนที่เราชาร์จแบตเตอรี่ หรือว่าเอาไว้เตือนตอนที่แบตเตอรี่กำลังจะหมดนะฮะ มาดูที่ตัวส่งกันบ้างนะครับ ตัวส่งเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่าเป็น transmitter ตัวส่งหรือตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยด้านบนก็จะมีไมโครโฟนเป็น built-in มาเลยนะฮะ ตัวไมค์ตัวนี้จะเป็นแบบ omnidirectional ส่วนด้านข้างของเขาเองเนี่ยก็จะมีเป็นช่องสำหรับการต่อไมโครโฟนเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล แล้วก็ช่องสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ยู เอส บี ซี นะฮะ กับอีกหนึ่งปุ่มก็จะเป็นปุ่ม power อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องสำหรับการรีเซ็ตตัวไมค์เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีปุ่มสำหรับการเปิด Low Cut Filter กับปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่ม pair เอาไว้ pair สัญญาณระหว่างตัวรับกับตัวส่ง การ pair สัญญาณเนี่ยง่ายมากก็แค่กดเจ้าปุ่ม pair ตัวเนี้ยค้างไว้ สาม วินาทีทั้ง สอง ตัวนะฮะ เขาก็จะจับคู่กันให้ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีไฟ power กับไฟสถานะนะฮะ ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยนะครับ นอกจากที่เราจะใช้เป็นไมค์ built-in ของเขาตัวนี้แล้ว การเสียบตัวไมค์ สามจุดห้า มิลข้างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งานคู่กับพวกลาเวเลียไมค์หรือว่าไมค์ติดปกเสื้อได้ หรือนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับ ตัวช่องตรงนี้เรายังเอาไปต่อกับไมค์แบบอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ shotgun หรือว่าจะเป็นบูมไมค์หรือเวลาที่เราไปถ่ายอีเวนต์นะฮะเขามีการใช้เครื่องเสียงมีการ set up ลำโพงอะไรอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถไปดึงสัญญาณเขาได้ก็คือเอาตัวสัญญาณของเขาเนี่ยเสียบเข้ามาในช่อง สามจุดห้า มิลตรงนี้ เราก็ได้สัญญาณเสียงจากงานของเขาเข้ามาอยู่ในวิดีโอของเราแบบคุณภาพดีๆแล้วนะฮะส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีแน่นอนอันนี้นะครับเป็นกล่องเก็บนี้สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็มี Furry Windscreen หรือตัวกันลม อันนี้เอาไว้แปะกับไมโครโฟนของเขาเวลาที่เราอยู่ในที่ที่มีลมแรงๆนะฮะตัวนี้ช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็เขาจะมีพวกสายนะครับ มีสายชาร์จแบตเตอรี่เป็น ยู เอส บี-C สอง หัวมาให้นะครับ มีตัวไมค์ที่เป็น lavalier microphone แล้วก็มีสายมาให้อีก สอง เส้นก็คือสายที่เป็น ที อาร์ อาร์ เอส สำหรับการเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สาย ที อาร์ เอส สำหรับการต่อเข้ากับกล้อง เพราะฉะนั้นตัวไมค์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งกล้องแล้วก็โทรศัพท์มือถือครับ ตอนนี้พี่ใหญ่เปลี่ยนมาใช้ตัวไมค์ Synco g1 แล้วนะฮะ ก็ลองฟังเสียงดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง ตัวไมค์เขาใช้สัญญาณความถี่อยู่ที่ สองจุดสี่ GHz ในช่วงความถี่ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะฮะ มี latency หรือว่าความหน่วงเนี่ยอยู่แค่ สิบสองจุดห้า millisec เท่านั้นเอง ถือว่าแบบความหน่วงตรงนี้เนี่ยรับได้แบบสบายๆนะฮะ เสียงแทบจะเรียลไทม์เลยทีเดียว การเข้ารหัสสัญญาณของเขาเนี่ยทาง Synco บอกว่าเขาเข้าสัญญาณด้วยระบบ Syncoder Encrypted Transmission Algorithm หรือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็จะเป็นอัลกอริทึมของทาง Synco เขาเองที่พัฒนาต่อมาจากระบบ เอฟ เอช เอส เอส หรือ Frequency Hopping Spread Spectrum นะฮะ ซึ่งระบบแบบนี้เนี่ยนิยมใช้ใน ไมค์ Wireless แบบ Professional การเข้ารหัสสัญญาณเสียงของเขาเนี่ยนะครับเขาเข้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพเสียงเรื่องความชัดเจน การเก็บรายละเอียดเสียงเนี่ยนะฮะเจ้าไมค์ตัวนี้เก็บมาได้ครบทุกรายละเอียดเสียงรวมถึงเราจะได้ในเรื่องของความเสถียรของสัญญาณด้วย นอกจากนั้นเขายังมีระบบที่เรียกว่า Real Time Digital Signal Processor ที่ทำการเปลี่ยนสัญญาณจากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลพร้อมกับการทำ Audio Recalibration เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่คมชัดแล้วก็ดีที่สุดอยู่ตลอดเวลาครับ ตอนนี้พี่ใหญ่เปลี่ยนมาใช้เป็นไมค์ลาเวเลียหรือไมค์ติดปกเสื้อที่แถมมาในชุดของ Synco g1 แล้วก็ให้ดูว่าคุณภาพเสียงของเจ้าไมค์ลาเวเลียตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ Synco g1 ใส่มาให้ก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า Low Cut Filter เป็นการตัดเสียงความถี่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงย่านความถี่ต่ำอย่างเสียงลม เสียงแอร์ หรือเสียงเครื่องยนต์ ซึ่งพวกนี้เองเนี่ยโดยปกติก็เป็นเสียงที่จะเข้ามารบกวนการบันทึกเสียงของเรานะฮะเวลาที่ใช้งานเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดเจ้าตัว Low Cut Filter อ่ะตอนนี้พี่ใหญ่เปิด Low Cut Filter ให้นะฮะลองดูว่าเสียงแตกต่างกันไหม พอเราเปิด Low Cut Filter เนี่ยเสียงพวกเสียงฮัมเสียงเครื่องยนต์เสียงแอร์ก็จะหายไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเสียงพวกนี้อาจจะไม่มีเยอะนะฮะลองฟังดูแล้วกัน อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือว่าที่ตัวรับของเขาจะมีปุ่มปรับไมค์ gain ซึ่งเราสามารถที่จะปรับ gain ได้ถึง สี่ ระดับด้วยกัน ก็คือปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง แปด ดี บี นะฮะแล้วก็ทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งเขามีแบตเตอรี่อยู่ในตัวความจุของแบตเตอรี่จะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์อาวสามารถใช้งานได้นานถึง แปด ชั่วโมงสำหรับการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เวลาที่เราชาร์จไปเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีไฟเตือนขึ้นมาตอนที่เราเสียบชาร์จแบตเตอรี่ รวมถึงไฟด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเตือนด้วยถ้าแบตเตอรี่ low เนี่ยไฟก็จะกระพริบบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วนะ เท่าที่พี่ใหญ่ลองใช้งาน Synco g1 เนี่ยนะฮะอย่างหนึ่งที่อาจจะติเขานิดนึงคือเขาไม่มีหน้าจอ status ทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งจะมีแค่ไฟ แอล อี ดี บอกสถานะ เวลาใช้งานเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องลุ้นนิดนึง อย่างเช่นการเปิดปิด Low Pass Filter นะฮะหรือการปรับ gain ไมค์เนี่ยคือเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราตั้งไว้เป็นค่าอะไรก็อาจจะต้องแบบกดวนๆ แล้วก็ลองเช็คเสียงดู แต่ข้อดีของเขาก็คือว่าน้ำหนักเขาเบามากๆ ทั้งตัวรับทั้งตัวส่งเลย เวลาที่เราเอามาใช้งานเนี่ยติดกับเสื้อก็ไม่ได้ห้อยเยอะ รวมถึงว่าเอาไมค์ไปติดกับ gimbal ก็ไม่ต้องห่วงฮะแทบจะไม่ต้องไปคิดถึงน้ำหนักไมค์ที่ใส่เพิ่มเข้าไปเลย แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับเขาใช้งานได้ง่ายมากๆ แค่เสียบไมค์แล้วก็ต่อกับตัวกล้องเราก็ใช้งานได้แล้ว รวมถึงคุณภาพเสียงของเขาเนี่ยให้คุณภาพเสียงออกมาดีมาก สัญญาณของเขาก็มีความเสถียรมากๆ ถ้าใช้ในระยะไม่เกิน สี่สิบ เมตร นี่ใช้งานได้สบายๆ รวมถึงว่ามี low cut filter มาให้นะฮะซึ่งอันนี้ก็เอาไว้ตัดพวกเสียงความถี่ต่ำไมค์ตัวนี้สามารถจะใช้งานได้ทั้งกับกล้องแล้วก็สมาร์ทโฟน ก็ถือว่าเป็นไมค์ wireless ตัวหนึ่งที่ใช้งานง่าย น้ำหนักเบาแล้วก็ราคาไม่สูงมาก ฝากเอาไว้ครับสำหรับตัว Synco g1 ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับกล้องและการถ่ายภาพครับ พี่ใหญ่ไปก่อนครับ สวัสดีครับ